ประชุมในการ ตัวชี้วัดใหม่ก่อน ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณลักคุณลักษณะ
พลังในครั้งนี้ครับผม
ครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความรู้สึกนะครับนะที่ได้รับรางวัลนี้ในวันนี้ด้วยนะครับ
ท่านก็อยู่ในที่นี้ด้วย ลงพื้นที่กับเรามาโดยตลอดรวมถึงขออนุญาตอีกหนึ่งท่านนะคะผอสุวัสดิ์สวรันผอสำนักงานปปชประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะ
เขาเรียกว่าอยากจะขับเคลื่อนนะครับให้องค์กรแห่ง
ซึ่งโครงการดังกล่าว มุ่งเน้นการสรรหาและคัดเลือกเครือข่ายที่มีคุณภาพเข้มแข็งสามเครือข่าย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการ ท่านภูมิสารเกษมสุข ได้กล่าวเปิดงาน และมอบรางวัลแก่เครือข่ายต้นแบบในการป้องกัน และเฝ้าการ
ครับขอเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีครับท่านภูมิสาร
คณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการ ต่อต้านการทุจริตสปทของปปทนะครับ ท่านถึงวันนี้นะครับเป็นวันที่สำคัญ ผมอยากจะขอขอบคุณ จากใจจริงนะครับ ขอบก้าวมา วันนี้ถ้าเราหยุด คนข้างหน้าเขาก็เดินแซงเราไป คน
ขอบคุณครับขอบคุณ